สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกับส้มอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin ด้วยค่ะเอาล่ะวันนี้ไม่พูดเยอะละกันสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผม ผมอาจจะมีความหยาบกระด้างเบาๆ หรืออาจจะผมร่วงด้วยนะคะ หรือแม้แต่บางทีมันจัดทรงยากด้วย หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ แต่แค่รู้สึกว่าโอ้มันขัดความมั่นใจ วันนี้ค่ะ ส้มมีนะคะเป็นครีมนวดค่ะคุณผู้ชมของ Joy Silk ทำไมต้องเป็น Joy Silk ล่ะ นี่เป็นครีมนวดค่ะที่ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมาก ขนาด 400 ml นะจ๊ะ ใช้ได้นานมากนะ นี่เป็นสูตรธรรมดานะคะ คือจริงๆเราต้องแยกนะ ถ้าเป็น Joy Silk เนี่ยเขาจะมีในสูตรของสีขาวฟ้าด้วย อันนั้นสำหรับผมที่แห้งเสียมาก แต่ใครที่ผมไม่ได้แห้งเสียมาก หรืออาจจะมีความแห้งเสียนิดๆหน่อยๆเนาะชี้ฟูเบาๆ หรือแม้แต่แบบอยากให้ผมแบบกลับมาเงางามนุ่มลื่นน่าสัมผัสอีกครั้งส้มว่าสูตรนี้เหมาะกว่าเป็นสูตรของสีขาวชมพูนะคะ ก็คือสูตรธรรมดาง่ายๆ คือตัวนี้เขาเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะเหล่าสมาชิกของครีมนวดที่ช่วยในการบำรุงเส้นผมอย่างแท้จริงนะ แล้วก็คือตัวนี้เขาจะมีความเหมือนในสูตรของสีขาวฟ้านิดนึงว่า คือถ้าสมมติว่าใครที่ใช้ไปเนี่ยจะรู้สึกว่าผมกลับมาดีขึ้น เพราะเขามีส่วนผสมที่คล้ายกัน ก็คือมีเทคโนโลยีนะคะไมโครครีมแล้วก็ไมโครครีมนะที่มีส่วนผสมอันนี้ที่เหมือนกับ สีขาวฟ้า แต่อีกหนึ่งตัวที่เพิ่มมาก็คือ copolymer ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เวลาที่ทั้งไมโครครีมแล้วก็ copolymer เนี่ยมันผสมรวมกัน แล้วก็บวกสารสกัดต่างๆที่อยู่ในนี้เนี่ยจะบอกเลยว่า 1ผมหอมจริง <laughs> อันนี้ผมชอบส่วนตัว 2 ก็คือว่าป้องกันค่ะเส้นผมเนี่ยนะคะ ไม่ให้พันกันขณะเราที่เราสระผมด้วย หรือแม้แต่บางทีเนี่ยเราสระผมเสร็จแล้วพอไดร์เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะไม่ค่อยพันกันหวีง่ายขึ้น ลดอาการผมร่วงด้วยนะ คืนความเขาเรียกว่าความเงางาม และความนุ่มลื่นให้กับเส้นผม ลดอาการหยาบกระด้างของเส้นผมทำให้บางทีเนี่ย ผมที่อาจจะไม่ได้แห้งเสียเยอะ แต่รู้สึกว่าแบบทำไมมันดูแปลกๆทำไมมันดูแบบทั้งแบบ มีความฟูนิดๆหยาบกระด้างเบาๆ แล้วก็ดูไม่ค่อยเงางาม คือมันทื่อๆว่าอย่างนั้นเถอะส้มว่าสูตรนี้ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเส้นผมมากเหมาะนะคะ นี่เป็นสูตรธรรมดา แต่ว่าแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด และที่สำคัญแก้ปัญหาผมร่วงด้วยนะเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยนะคุณผู้ชมอย่างมีคนเล่าให้ฟังว่าใช้ไปใช้มาเขาบอกว่าผมเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งเลย จริงๆ ลองแบบสลัดดูก็ได้นะ วันนี้ก็แอบใช้มาเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นวันนี้นี่เป็นสูตรนะคุณผู้ชมครีมนวดฉะนั้นถ้าเกิดใช้ให้ดีอย่างที่บอกต้องใช้คู่กับแชมพูด้วยค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจก็อย่างแรกที่ต้องกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JCM Commerce นะคะ สั่งซื้อได้ง่ายๆ แล้วก็สะดวกด้วย กด Joy Silk ในสูตรนี้ครีมนวดค่ะ สูตรธรรมดาสีขาวชมพู หรือว่าใครที่อยากจะซื้อไปดูสินค้าของเราเพิ่มเติมก็ตรงไปนะคะ JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายรับรองคุณผู้ชมต้องชอบ แล้วก็จะมั่นใจนะคะ ทั้งการแต่งตัวการแต่งหน้าเพราะเรามีผมดีๆนะคะ ผมที่มีคุณภาพอย่าง Joy Silk ดูแลนี่เป็นครีมนวดที่มีคุณภาพของ Joy Silk ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้า จะมาแนะนำสินค้าดีๆของ JoinAndCoin เช่นเดียวกันเป็นอะไรบ้างต้องติดตามวันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ